ครับผมสวัสดีพี่น้องครับ บรรยากาศแห่งความวุ่นวายมาอีกแล้วนะครับ ที่ แก่งน้ำต้นครับผม มาดูทีมนี้กันหน่อยครับ ทีมนี้ ลึกครับลึก โอ้ข้างในก็แล่นกันวุ่นวายเลยครับ ไป ทุกคนต่างก็ สู้เพื่อ ค่าหัวครับ โอ้ ไปได้ครับทีมนี้ไปได้ ได้ตั้งป้อมโยนจังซี่นี่ ถือว่าโอเคเลยครับ ความประหยัดนี่รถใหญ่นี่สู้รถเล็กไม่ได้นะครับ รถเล็กอย่างนี้ประหยัดกว่า รถเล็ก2คันนี่ นี่ครับ แมคโครเล็ก2คันนี่ครับ ประหยัดสูสี เท่าๆกันนะครับกับรถใหญ่คันเดียว โอ้โหนี่ดูใส่งานครับ เต็มกล่องครับ พื้นที่ใส่ดินได้ วิ่งได้ครับ คือมัน ประหยัดกว่าครับประหยัดกว่าคันใหญ่ คันใหญ่คันเดียวนี่กินน้ำมันนะครับวันละ200 ลิตรนะ คันเล็กเนี่ยครับคันเล็กรุ่นนี้นะครับสมมติว่า323เนี่ยครับ D2GC นี่ ครับสวัสดีครับผม อ่ะ ครับครับครับ คือได้ลงเลิกแท้ ลงอีกบ่ <laughs> จะขั้นขึ้นได้ถา รถดำจะขั้น สี่ขั้น โอ้ DGC D2GC ครับ313 เอาเดี๋ยวผมจะพูดสู่ฟังกันสักหน่อยนะครับ เวลาทำงานนะครับรถ สมมติว่ามีรถเล็ก2คันเนี่ยครับ มีแมคโครเล็ก2คันเนี่ย มายืนตักงานแบบนี้ครับ รถเล็ก2คันนี่ได้งานเยอะกว่ารถใหญ่คันเดียวครับ และประหยัดมากกว่าครับผมประหยัด มากกว่านะ คันเล็ก2คันเนี่ยครับ ผมว่าวันหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ ถ้าตีเป็นเงินก็อยู่ราวๆคันละ 3,000 นะครับผม 2,000 กว่าถึง 3,000 รถใหญ่คันหนึ่งนี่ เบิดแน่นอนครับพี่น้อง 6,000 เนี่ยครับ ถ้าเฮ็ดงานเต็มมืออัดเต็มๆนะครับ แล้วรถเล็ก2คันน่ะได้งานเยอะกว่าแน่นอนครับ นี่ ถ้ายืนตักใส่กันนะครับ นี่พูดถึงความจริงนะครับความจริงเลยนะครับ แต่ว่ารถเล็กเนี่ยมันจะไม่เหมาะกับงานขุดสระ งานขุดสระที่เป็นงาน ขุดสระใหญ่ๆครับผมขุดสระ อย่างเช่นสระ สมทบสระพวกอะไรครับผมที่เป็นสระนะครับไม่ถนัดงานขุดสระที่ไม่ได้ใช้รถดำทอยครับ รถเล็กนะครับ ความสามารถจะต่างกัน ปัจจุบันนี้รถเล็ก ถ้าเป็นรถมือสองนะครับ แพงกว่ารถใหญ่ครับ แพงกว่ารถใหญ่หรือว่า เท่าๆกันนะครับในชั่วโมงที่ สูสีกันนะครับผม โอ้เต็มเลย โอ้คันนี้ยางใหญ่ครับ10 น็อตบ่เนี่ย มันต้องอย่างนี้ครับนี่รถดำทุกวันนี้ครับ ถ้ามีครั้งต่อไปผมจะออกรถดำแบบนี้แหละ ยางใหญ่ครับ ยางเล็กไม่เอาแล้วครับยางเล็กพอแล้ว งานซุมือนี่มัน เป็นงานหนักครับพี่น้อง งานหนัก เป็นงานที่ต้อง สู้หนืดครับ นี่แหละ อย่างนี้แหละครับ สู้หนืดแล้วก็สู้กับราคา เป็นงานเหมาครับ งานเที่ยวจังใส่หน่อยๆเอา โอ้ ลงขึ้นบ่อครับ แมคโคร 1 คัน รถดำ 4 คันครับ ทีมนี้ โอ้ 115 ครับ ลุยน้ำหมู่เสย โอ้ 115 2 คันครับทีมนี้ โอ้ สบายสบาย เรียงคิวเลยครับ เรียงคิวเข้าไปเลย 115 โอ้ นี่ครับ รถเล็ก ถ้าดินแข็งนี่มันยังพอว่านะครับพี่น้อง ถ้าไปเจอที่เทแบบเนินๆหน่อยนะครับ โอ้ ลำบาก ก็ใส่ประมาณ 7 8 8 ตัก 8 ตัก 8 หรือ 9 8 ตักครับ อันนี้ใส่งานเหมานะครับผมงานเต็มนะครับ ใส่หน่อยบ่ได้ครับ เหลือตนมันพี่น้องย่ำมันไป หมองเท่นะครับ ไปเฟียด โยบยาบโยบยาบครับรถน้อย ไป โยบยาบโยบยาบ หมองเท่ ไปเฟียดครับ ตกหลุมยวมยาบยวมยาบ ใส่เยอะๆนี่ นี่ครับ เต็มกล่องครับ แต่ว่าไม่มีราวครับ ไม่มีราวคอกด้านข้าง เต็มกล่องแบบกล่อง 3 เมตร 60 70 โดยประมาณครับ